เตรียมถุงส่งเงินเบิ่งแหมเงินมีแต่เงินตัวอยู่หั่น
ปาด โอ้
อ่
บัญบัญชีเตรียมอยู่ไปเฮ็ดบัญชีใหม่อ
โห
า
ยู่นี่
โหบอกเลขเขาถูกป่ะพ่อ
สวัสดี
ก็แบบบอกเลขเถอะเพิ่นสิให้เงินสิบ่ครับบ่บอกเถอะ
โอ้ถือตัวใดบ่หัน
โอ้สองตัวเออถูกตัวไหนพ่อ
อะ
ถือตัว
ถูกตัวไหน
เออบ่บอกมันถือตัวนี้
ใดบ่หัน
ลูกตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยนี่
ถึง อ่า
เขามาเอาอยู่วัด
เอาเขาเจ้ามาแล้วว่าหั่นเขาเจ้าก็มา
โอ
อื้ มได้เงินหลายๆว่าติ
เออมันมวยซุ่มมันบอกว่าหาแค่มาเมืองมวยซุ่ม
โอ้มามือมวยซุ่ม
เนาะ อ่าโอเคจัง
โอเคแล้วครับพ่อ
ได้เลย
ค่ะ
อ่ะ
อืม
หวัดดีกันบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดีหวัดดีหวัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ดีหวัดดีเอฟ
สวัสดีจ้
ับผม
ซีเอ่อแอดมินอ่าทั่วโลกทั่วประเทศ
า
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ
ครับผม
ค่ะเป็นหยังคือเปียกอ่อนยอดมือนี่
มื้อนี้เฮ็ดงานเฮ็ดงานวัดนี่ก็ทั้งลงน้ำเฮ็ดแพแหน่
โอ้เฮ็ดแพร่กลาง
ครับ
เออเฮ็ดแพกลางน้ำแล้วก็นี่เด้เฮ็ดเอาแก่ท่อท่อรถยังต่อดากกันอยู่
น้ำ อืม ค่ะ โอ
อื
ผู้พอง
้
ม
ติดลมติดขี้ตมไปเอาเอาเชือกไปลากไปดึงกันขึ้นมา
อืม
ครับ
เพิ่นเพิ่นให้ท่อมาตั้งแต่บ้านแดงที่บุญรักเนาะ
อืม
อ่าให้ให้มาพุ่นให้ท่อท่ออันนี้
คุณพ่อยังก็ฮะ
เออ พอทำฝันแม่น
พอทำเนาะ
โอ้พ่อทำฝันแม่น
อืมพอทำฝันแม่น
งวดนี้ฝันเหรอบ่ค่ะ
เออพอทำฝัน ฝันแล้ว
ฝันว่าจังไดจ้าวันนี้
อืมฝันแล้ว ฝันว่าไปใส่เบ็ดงวดนี้ฝันไปใส่เบ็ดอันไปใส่เบ็ดมันเป็นคือบ่อบ่อน้ำอะนะ
ค่ะ
บัดนี้เราไปใส่ใส่รอบบ่อใส่เบ็ดแต่ว่าปลาถือวันคู่หลัง
ค่ะ โอ
ถือเบ็ดนะ
้
บัดนี้เพิ่นก็เลยง่ายๆได้ตีบ่อมันมันกลมๆมันก็เป็นศูนย์นะ
จ้า
บัดนี้เบ็ดก็เป็นเจ็ดปลาก็เจ็ดคือเก่าเพราะว่ามันเป็นปลาคอปลาซุมนั้น
ตีตัวใดก็
เอ่อตีเจ็ดศูนย์เจ็ด
ตัวเดียวเนี่ย
โอ้ตัวเดียว
โอ้โห
ฟันธงเลย
ป้าน้อง
บ่เคยให้เลขหลายตัวเด้ให้ให้ตัวเดียวงวดมันมีงวดหนึ่งที่มันออกมาหลุยหนึ่งสี่บ่
อืม
ครับ
ยังจำได้อยู่เด้
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่ามันไปออกอยู่พุ่นเด้บัดนี้มันไปออกเลขรางวัลเฮาตามแต่รางวัลที่หนึ่งแม่นบ่มันไปออกรางวัลที่สองที่สามมันไปออกอยู่พุ่นออกครบบัดนี้ก็มันก็ไปได้ส่วนนั้นเขาเจ้าก็ไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่ไปซื้อเอาหนึ่งสี่แต่ว่าบังเอิญไปถูกรางวัลก็เลยได้เงิน
ธนาคาร
ครับผม
ได้เงินเพิ่นก็โอนมาให้ก็เฮาก็ได้เฮ็ดนี่เฮ็ดวัดแต่ว่าไปแกะไปแก้ไปขนเอาท่อนี่สามสามเที่ยวสามเที่ยวเด้มื้อนี้
ครับ
ที่ไปขนท่อเพิ่นให้มาแต่พี่บุญรักนี่
ครับ
ให้ท่อแล้วเงินมันก็ให้มาเงินในกระเป๋ากางเกงบัดนี้มาเทื่อละเทื่อละร้อยผู้ละร้อยสองร้อยสามบัญชีมันเต็ม
อืม
เงินบัญชีชีเต็มเต็มเมื่อวานนี้ไปพี่บุญรักพี่บุญรักเล่มมันเบิดเพิ่นเลยบอกไปเฮ็ดจุมเสาว่าซั่นบ่ทันได้ไปมันติดเสาร์อาทิตย์
เขาถือเบิดบ้านเลยติพ่อ
ถูกอู้ถูกหลายเด้
ถูกหลายจนบัญชีเต็ม
เต็ม
ว้า
โอ๊ย
คือคักเนี่ย
บัญชีเต็มบ่แม่นเงินหลายเด้
ครับ
มาเทื่อละหน่อยแหม
ครับ
ห้าสิบก็มีร้อยก็มีสองร้อยแล้วแต่ผู้ศรัทธาเพิ่นให้มาเนาะ
สม สมุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
แม่นๆๆๆอันนี้งวดนี้เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
อืม
ฝันเทียเดียวบ่ค่ะ
ฝันเทื่อเดียว เอาไปติดไว้ฮอดหลักหัวสิว่าคนซื้อเลขบ่ถูกแต่หลักหัวอย่าให้เขาเจ้าว่าเด้อไปติดหลักหัวให้หลักหัวซื้อนำให้มันถูกนำพร้อม
โอ
ครับ
โอ้
ให้ถือฮอดหลักหัวเนาะงวดนี้เอางวดนี้เลยงวดนี้
อืม
ตัวใดก็พ่อ
นะเจ็ดศูนย์เจ็ดนะอ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดถือฮอดหลักหัวว่าซั่น
ครับ
อืม
อย่าว่าอันหลายหลายเที่ยมันว่าโอ้ยบ่ถือแต่หลักหัวล่ะว่าซั่นเลขพระธรรมฝันแม่นบัดนี้เอาถือฮอดหลักหัวมาเขียนเขียนมาเขียนไว้ให้หลักหัวซื้อนำให้มาถือฮอดหลักหัวเฮาพุ่น
ให้ถือฮอดรักหัว
เออให้ถือฮอดหลักหัวล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
ซื้อเลย
ตัวใดก็
เจ็ดศูนย์เจ็ดเลขสามตัวโดดๆเลยเด้
โอ
อืม้ เจ็ดศูนย์เจ็ดบ่ถือ
วันนี้ ชัดเจน
โอ้ฝันคักเนาะ
กันลักหัว
อ่า
ย้ำความฝันอีกแน่
เลขฝันนี่เพิ่นจนตั้งฉายาให้พระธรรมฝันแม่น
ฝันแม่นเลยบ่พ่อ
ฝันแม่น
เคยหลุดบ้างบ่นี่
ในเลขฝันบ่เคยหลุดจักเทื่อเด้
อืม
อืม
ฝันยามใดออกยามนั้นน่ะ
อ๋อ
แต่ก็ให้จังซี่ล่ะให้เลข
ฝันเป็น
แต่ว่าก็มีบางทีก็ออกสองตัวสามตัวบางทีก็สลับกันเด้
ครับ
อืม
แต่ว่าให้ให้มาจังซี่ล่ะให้แบบนี้เลย
ฝันยามใดออกยามนั้น
โอ้ยฝันยามใดก็ออกออกทุกงวดนะ
โอ้โห
ครับ
เออ
จนเขาตั้งฉายาให้
มันตั้งฉายาให้อันเมียบ่เคยเฮ็ด YouTube จนเมียนี่ไปเฮ็ดอันนี้เฮ็ดนี่เป็นแอดมินเลยไปถ่าย
อื
YouTube มันถูกดู
ครับ
มพ่อ
บ่อีกอย่างหนึ่ง
หึ
ก่อนก่อนสิออกอันอันอันในใน YouTube ในหยังนี่อันผู้ที่เป็นแอดมินนั่นไปซื้อไว้ก่อนนี่ซะมันอั้นซื้อบ่ได้
โอ้เลขพ่อนี่มันจะอั้นเลยบ่พ่อ
อั้นตลอด
อื
ในหมู่บ้านนี่อั้นหมดเด้
ม โอ้
คันซั่นซื้อบ่ได้เด้ไปออกเฮาออกอากาศแล้วเฮาจังไปซื้อนี่เขาบ่ขายมันอั้น
โอ้
เจ้ามือย้าน
เจ้าเจ้ามือย่านเลยนะพ่อเนาะ
ย้าน ทุกครั้งเป็นจังซี่เด้พากันไปซื้อซื้อ
อืมเลขพ่อนะ
อืม
ซะก่อนเด้อไปซื้อก่อนยังค่อยบ่ออกบัดคันคันออกไปแล้วนี่ไปซื้อพวกเจ้าซื้อบ่ได้เด้เขาอั้นก่อนเด้
โอ้เลขพ่อนี่ถ้าเกิด
อืม
ห่วย
บอกไปแล้วคืออั้นเลย
อั้นนั่นแหละ
ป๊าด
ตั้งแต่เลขบ่ได้ออกช่อง YouTube ช่องอันนี้แค่ฝันซื่อๆนี่
ครับ
เว้าสู่ชาวบ้านฟังก็ยังอั้นแล้วเลขหั้นน่ะ
บ้าเลขพ่อนี่นะ
เออ
ส่วนมากให้หลายหางไหมครับพ่อ
ให้เท่านี้
เม็ดเดียวนี่
เม็ดเดียว
เจ็ดศูนย์เจ็ด
โดดๆเลย
โอ้
แค่ฝันซื่อๆนี่บ่ทันออก YouTube บ่ทันอั้นแล้วเลขหั้นน่ะ
เลขพ่อนี่นะ
อืม
ถูก
ถ้าเกิดได้ยินว่าเป็นเลขของพ่อทำฝันแม่นคืออั้นแล้ว
จักแค่ได้ยินหรือบ่ได้ยินบ่ได้เว้าบ่ได้คุยบ่ได้เว้าสู่ผู้ใดฟังเด้
เออ
เออ
แต่ว่าเราฝันแล้วฝันแล้วว่าสิเจ้าของเก่งไว้สิซื้อเอง
ครับ
คิดว่าอยากซื้อเอาเองอั้นท่าเลย
อืม โอ้มันดังแห้ง
อ้าวความฝันน่ะแปลกปานมันรู้ในความฝันเราพุ่นอั้นก่อน
โอ้
ว่ามันนอนฝันนำเรา
แล้วเจ็ดศูนย์เจ็ดจะไม่อั้นบ่ล่ะพ่อ
จักแหล้วผมก็บอกนะ
โอ
บัดนี้โค้งสุดท้ายให้มามื้อใดพ่อ
้
ก็ยังยังบ่รู้เด้โค้งสุดท้ายแต่ว่าอันนี้ฝันตั้งแต่ต้นๆเลยเด้
อืม
อ่าเริ่มตั้งแต่ต้นๆมาเลย
อันบ่ทันมีไผมาทาย
ยัง
โอ้
มีเขาเจ้ามาเขาเจ้ามามื้อนี้เด้เขาเจ้ามามื้อนี้
มันก็ได้มีคนมาทายมื้อนี้ล่ะว่าแต่โชคดีเลยเนาะได้เด้เนาะ
อ่า อ่า อ่า
หางเดียวจักเปอร์เซ็นต์ก็จ้ะ
อ่า ตอนนั้นเลขมันมีหลุด เลขหนึ่งสี่น่ะหลุดเด้
อืม
หลุดบ่เข้าเลยหนึ่งสี่กับอันสองหกสี่นั่นหลุดเลขหลุดเลย
ครับ
เลขตะเคียนบ่ตะเคียนแม่ซี่ นี่หลุด แต่ว่าเลขงวดที่ถัดมานี่นี่นี่เงินเงินลังค่าอยู่นี่
ค่ากระเป๋าอยู่นี่
อืม
เออค่าอยู่นี่บัญชีเต็มนี่
โอ
โอ้
สุดยอดสุดยอด
ขนาดนั้นเลยบอกพ่อ
งวดก่อนบ่เห็นเนาะครับบ่ได้
อ่า เพิ่นมาให้เท่าละนิดเท่าละน้อยผู้ละร้อยสองร้อยสามร้อยเขาเจ้าให้เองจังได้
อืม
อืม
มาเฮ็ดวัดนี่เด้
เออ
โอ
ได้มา
้
นี่บ่ตัวนี้ตินี่
สร้างวัด แม่น
ถือกบ่
นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้พี่น้องนี่เลย
ยกขึ้นอีกไหม
เจ็ดศูนย์เจ็ด
โอ
นี่
้
เจ็ดศูนย์เจ็ด
นี่นะ อ่าถูก
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เม็ดเดียว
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 โอ้ย
สามตัวบน แต่ว่ากันบนล่าง
มีล้านซื้อล้านมีแสนซื้อแสน
ปาด
โอ้
โอ
โอ้
้
บ่มีผู้ใดจ่ายแทนเด้ผู้ใดซื้อผู้นั้นได้เงิน
อื
นี่
ม
เม็ดเดียวโคโลเลยเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับ
นะแค่นี้
มีวงกลมไหมพ่อ
บ่มี นี่ชัดเจน
ชัดเจนเลยเนาะ
อืมเฮาอยากนี่ อยากเบิ้นอยากโต๊ดอยากเต็งอิหยังนี่ แต่นี่ตัวตรงนี่
อื
เจ็ดศูนย์เจ็ดตัวตรง
ม
ในฝันนะ
ครับ
อ่าตัวตัวฝันเลยฝันแท้จริงเลยคือเจ็ด
มีล้านเอาล้าน
ให้
มีแสน
เจ็ดศูนย์
ให้ซื้อเท่าใดก็พ่อ
เอาแสน
เอ๊ะเอาลงก่อนพ่อ
ซื้อจนเขาเศร้าขายให้เฮาพุ่น
นะผมขอเนี่ย
อืม
งวดนี้ไหม
งวดนี้แหละซื้อเจ็ดศูนย์เจ็ดซื้อจนเจ้ามือบ่ขาย
<laughs> เอาดังๆเนี่ยพ่อ
ซื้อจนเจ้ามือบ่ขาย
โอ
ตัวใดค่ะ
้
สั้นเอาเจ้ามือมาเลยเจ้ามือผู้ที่ขายเลขน่ะ
เออ
อืม
ยกเจ้ามือมาไว้รถ
ไว้ข้างๆพ่อเลยบ่
เอาไว้ข้างข้างผู้ซื้อน่ะนะ
โอ้
เพราะเอาตัวนี้ล่ะว่าซั่น
โอ
ครับ
้
เออตูดหน้าใส่กันโลด
ตูดหน้าใส่เลยบ่พ่อ
เออตูดหน้าตูด้บ้านใส่กันโลด
โอ
เฮ้ย
ตัวใดพ่อ
เจ็ดศูนย์เจ็ด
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 อ่า
ปาด
ซื้อแล้วอุ้มเจ้ามือมาไว้ข้างๆเลย
อ่า
ข้างๆพ่อเนาะ
โทรศัพท์พ่อ
อ่าถูก
แน่นอนนะ
อ๋อชัดเจนเนาะ
ครับ
เอาเอาซ้ำเนี่ย
เออ
แปลว่าคัน
เป็นประโยคบอกเล่าในความฝันเคยฝันมาแล้วก็เคยเคยให้แล้วเคยหลายคนที่เคยถูกถูกจนได้สร้างวัดสร้างหลายวัดแล้วเด้
อ
ตูดหน้าใส่โลด
ื ม
โอ้ยตูดใส่รวด บ่ต้องย่าน
วันเม็ดเดียวตัวใดก็พ่อ
เจ็ดศูนย์เจ็ด
มั่นใจ
มั่นใจ
โอ
อ่าเกินล้าน้
ตุ้น
เปอร์เซ็นต์เพราะว่า นี่ เงินเพิ่นโอนมาก็โอนผู้โอนก็โอนมันยังโอนอยู่เด้
ยังโอนบ่หมด
ครับ
โอนยังบ่หมดได้เฮ็ดนี่นี่สิสร้างวัดนะออกพรรษาสิสร้างเฮ็ดศาลาให้หลังใหญ่เด้
อันให้ให้สาวหัวซื้อนำบ่พ่อ
เออจังบอกว่า ไปเขียนติดฮอดไว้หลักหัวพุ่น
เป็นหยัง
เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าโอ้ยคนชาวบ้านนี่ถือเบิดบ้านบ่ถือแต่หลักหัวว่าซั่นอย่าให้เขาเจ้าว่าให้มันถือฮอดหลักหัวพุ่นเด้
โอ
โอ้โห
้
ไปถือฮอดเสาหัวเลยนะ
เออ
ขนาดนั้นเลยบอกพ่อ
โอ้ขนาดนั้นเด้
โอ้
มันชัดเจน
เออ
แม่นบ่
ครับ
เฮาให้
เอาเอาไปติดเสาหัวไว้เลยมันวะ
เฮาให้ให้เพื่อหยังก็ปลดทุกข์ให้ซุคนน่ะ
อืม
ครับ
หลายคนก็อยากได้เงิน
เออ
ให้ถูกซะ
ครับ
อ่าเอาเน้นๆเลยงวดนี้เจ็ดศูนย์เจ็ดเด้อ
อืม ครับ
ฝันเลขฝันซื่อๆเนี่ยบ่มันเลขบ่ไปเฮ็ดเอาบ่ต้องไปคุยกับกองสลากนี่หยังฝันซื่อๆเนี่ยแต่มันแม่น
ครับ เจ็ดศูนย์เจ็ด
อืมเพิ่นเลยเอิ้นฉายาให้พ่อทำฝันแม่น
โอ
พ่อธรรมฝันแม่น
ถูก
้เจ็ดศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะพ่อเนาะ
เม็ดเดียวอ่ะเอาเอาสั้นละ
ครับผม
ไปเฮ็ดอันวัด
ครับขอบคุณครับ
ครับ